สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญครับกดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับท่านเพื่อที่จะได้ผมมีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตน้อยๆให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดูและได้ชมนะครับท่าน เราจะได้รู้ว่าจำนวนการผลิตน้อยๆนั้นราคาจะสูงขนาดไหนครับ และผลิตเยอะๆนั่นราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับแบบนี้สิครับ มันถึงจะใช่ว่า พูดคุยกันครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านถ้ารู้ดีกว่าผมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับว่า จำนวนการผลิตเท่านั้นเท่านี้ราคาจริงๆอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แหละครับท่าน แต่สำหรับผมแล้วมีคู่มือนะครับผมเลยกล้าพูดครับ ถ้าไม่มีคู่มือนะคงไม่กล้าที่จะพูดตลบตะแลงไปได้หรอกครับท่านมันเป็นไปไม่ได้จริงๆครับถ้าไม่มีคู่มือนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ เพราะว่าที่ผมมาบอกพี่กล่าวพี่ๆเพื่อนน้องท่านเนี่ยคือ เฉพาะปีพศครับท่าน ไม่ใช่เหรียญพระตลก เหรียญเนื้อกงเนื้อเกิน หรือว่า เป็นเหรียญที่พระเศียรกลับพระเศียรตรงอะไรประมาณนั้นแหละครับท่านไม่ใช่นะครับเป็นเหรียญแค่ปีพศนะครับท่านทุกพศที่ผมมา ออกมา เป็นแค่ปีพศเท่านั้นครับท่าน ราคาก็จะอาจจะน้อยนิดนะครับท่านมันไม่สูงส่งอะไรมากมายครับไม่เหมือนกับเหรียญที่ผลิตน้อยๆหรือว่าเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนั้น ทุกพศราคาสูงอยู่แล้วครับท่าน แต่บางพศเนี่ย ระหว่างอันดับที่ห้าจนถึงอันดับที่สิบเนี่ยบางครั้งก็ไม่สูง ขนาดนั้นนะครับท่านแต่ถ้าหนึ่งถึงห้าแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงครับ สูงทั้งนั้นนะครับท่านถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะครับแต่ถ้าเหรียญผ่านการใช้นั้นก็ตกอยู่ที่ ไม่ถึงกับสูงอะไรมากมายอะไรประมาณนั้นนะครับ เรามาดูเหรียญนี้ครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านกิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สวยงามเหมือนกันนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูดิครับเหรียญนี้มีรอยขีดข่วนไหม ไม่มีครับท่านไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับเหรียญนี้สมบูรณ์แบบมากครับท่านหายากจริงครับจะได้เจอเหรียญแบบนี้ครับ สุดยอดจริงครับแบบนี้ครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยได้มาวันนี้นะครับเนี่ย โอ้โหก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่พอสมควรครับรู้สึกว่าขอบเฟืองสลับเรียบนี้จะมีการสึกหรออยู่พอสมควรนะครับท่าน เหรียญนี้สึกหรอแน่นอนครับท่านเท่าที่ดูนี่ครับ ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่แล้วครับ แต่เขาเห็นความชัดแจ๋วนิดๆหน่อยๆอยู่นะครับท่านไม่ใช่ว่าไม่มีเลยครับเห็นอยู่นะครับเห็นอยู่เหมือนกันนะครับ รอยบุบรอยบี้จะเยอะพอสมควรนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านนี่ครับชัดเจนแล้วนะครับประเทศไทยครับอักษรเบรลสามตัวเช็คกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าสามแปดเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามแต่ลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราเบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับสูงกว่า การอยู่นะครับท่านห้าสิบสามล้านเศษๆเลยนะครับ ในระดับยนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสูงเอาการนะครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยทั้งทั้งที่จำนวนการผลิตเนี่ยห้าสิบล้านกว่าๆเลยนะครับท่าน ห้าสิบล้านห้าสิบสามล้านกว่าๆเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบห้าบาทเลยนะครับ